เป็นข้อเข่าเสื่อม อยากจะกินอาหารเสริมเพื่อใช้ในการรักษาข้อเข่าเสื่อม ชะลอเข่าเสื่อม หรือทำให้อาการปวดนั้นดีขึ้น อาหารเสริมเหล่านั้นช่วยในการที่จะบรรเทาอาการเหล่านี้ตามที่พูดไปได้จริงหรือเปล่าตามงานวิจัย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ ในคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ จะกินอาหารเสริมอะไรเพื่อที่จะช่วยทำให้ชะลอข้อเข่าเสื่อม ลดอาการปวด หรือว่าทำให้หายจากข้อเข่าเสื่อมนั้นนะคะ จริงๆแล้วมีอาหารเสริมตัวไหนที่สามารถใช้ได้บ้าง แล้วก็มีสรรพคุณในการที่จะช่วยสำหรับข้อเข่าเสื่อม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นมารู้กันก่อนนะคะว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีปัญหาจากตรงไหนนะคะ คนที่ข้อเข่าเสื่อมนะคะ เกิดจากการที่กระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างกระดูกแข็ง2ชิ้นนะคะ เกิดการสึกแล้วก็บางลงนะคะทำให้เกิดการเสียดสีที่บริเวณข้อเข่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีอาการปวด แล้วก็ถ้าเป็นมากขึ้นก็จะมีการติดแข็งของข้อนะคะ และถ้าระยะท้ายๆแล้วก็จะเกิดหินปูนมาเกาะรอบๆนี้นะคะ จากการที่ข้อเกิดการบาดเจ็บเรื่อยๆ และบางคนก็จะมีอาการเข่าโกงหรือเข่าบิดเข่าเบี้ยวได้เลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นระยะท้ายๆค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะมีบริษัทอาหารเสริมนะคะ ที่จะโปรโมทว่ามีอาหารเสริมที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะคะ ในปัจจุบันหลักๆก็มีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะนี่น่าจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นหูกันมากๆเลย มีช่วงหนึ่งที่ฮิตมากนะคะ แล้วก็เป็นยาที่สั่งใช้ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ นั่นก็คือกลูโคซามีนค่ะ ซึ่งกลูโคซามีนจะเป็นสารตั้งต้นนะคะของโปรตีโอไกลแคนนะคะ แล้วก็กรดไฮยาลูโรนิกนะคะ ซึ่งเป็นตัวสำคัญนะคะในการที่จะช่วยสร้างกระดูกอ่อนที่ผิวข้อค่ะ โดยโปรตีโอไกลแคนนะคะจะทำหน้าที่ทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อนั้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็รองรับการเคลื่อนไหวของกระดูกได้ดีค่ะเมื่อเราอายุมากขึ้นมีการใช้งานเข่ามากๆ หรือบางคนก็มีการบาดเจ็บที่เข่าบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ กระดูกอ่อนผิวข้อก็จะสึกบางลงนะคะ รวมไปถึงพวกน้ำไขข้อที่อยู่ในข้อเข่าก็จะลดลงด้วยค่ะซึ่งในประเทศไทยเองนะคะ ก็มีกลูโคซามีนทั้งที่เป็นยาแล้วก็เป็นอาหารเสริมด้วยนะคะ โดยกลูโคซามีนที่มีผลงานวิจัยค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของข้อเข่าเสื่อม ก็จะเป็นเกลือซัลเฟตนะคะ หรือเรียกว่ากลูโคซามีนซัลเฟตนั่นเองค่ะ ซึ่งขนาดการใช้โดยทั่วไปก็อยู่ที่ 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ทานต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ว่าทานแค่เดือน 2 เดือนนะคะ แล้วจะรู้สึกถึงอาการดีขึ้นนะคะ จริงๆถ้าจะทานก็แนะนำให้ ทานต่อเนื่องไปเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วจากงานวิจัยนะคะ ผลของกลูโคซามีนซัลเฟตเนี่ยก็อาจจะยังเป็นข้อขัดแย้งกันอยู่นะคะ ว่าจะทำให้อาการของเข่าเสื่อมนั้นดีขึ้นหรือไม่นะคะ แต่สรุปสุดท้ายก็บอกว่าการใช้กลูโคซามีนซัลเฟตนั้นนะคะ จะใช้ได้เห็นผลค่อนข้างดีชัดเจนในกลุ่มคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมระยะแรกๆเท่านั้นค่ะ ก็คือระยะ 1 ถึงระยะ 2 ค่ะแต่กรณีที่เป็นมากๆแล้วนะคะ มีการชิดกันของกระดูกหน้าแข้งแล้วก็กระดูกต้นขาแล้ว อันนี้แนะนำว่าการใช้กลูโคซามีนซัลเฟตก็จะไม่ได้ผลค่ะ ส่วนระยะเวลาที่ใช้นะคะ จากงานวิจัยก็บอกว่าที่ใช้ระยะยาวก็คือตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปค่ะ ถึงจะเห็นผลที่แตกต่างชัดเจนค่ะ แต่ถ้าใช้ระยะสั้น 3-6 เดือนนะคะ ไม่มีความแตกต่างระหว่างการใช้กับไม่ใช้ค่ะอย่างที่2นะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนที่จะใช้ในคนไข้ที่มีข้อเข่าเสื่อมนะคะ ก็จะแนะนำว่าเป็นคอลลาเจน type 2 ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคอลลาเจนที่อยู่บริเวณกระดูกอ่อนผิวข้อนะคะ ส่วน type 1 จะไปช่วยในเรื่องของผิวแล้วก็ผมค่ะ ซึ่งก็จะไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับอาการข้อเสื่อมนะคะ ดังนั้นการเลือกใช้คอลลาเจนก็ควรเป็นคอลลาเจน type 2 ค่ะ ซึ่งถ้าเรากินคอลลาเจนเข้าไปนะคะ ก็เชื่อว่าจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไปทำให้กระดูกผิวข้อแข็งแรงมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงช่วยเพิ่มน้ำไขข้อ แล้วก็ยับยั้งการสลายของน้ำไขข้อค่ะ ส่วนในงานวิจัยนะคะสำหรับตัวคอลลาเจนเองนะคะ ก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยสนับสนุนที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะช่วยทำให้เกิดการชะลอของข้อเสื่อมหรือมีประโยชน์กับคนไข้ที่เป็นโรคข้อเสื่อมอย่างชัดเจนนะคะ ดังนั้นในปัจจุบันคอลลาเจนจึงเป็นเพียงอาหารเสริมเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีที่ขึ้นทะเบียนเป็นยาค่ะ เนื่องจากว่าผลงานวิจัยที่จะมีผลที่ชัดเจนกับในเรื่องของข้อเข่านั้น ยังไม่มีผลที่ยืนยันได้เพียงพอค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ สาเหตุหลักๆอีกส่วนหนึ่งก็คือในงานวิจัยก็อาจจะมีการใช้คอลลาเจนจากแหล่งที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากสัตว์ทะเล จากหมู จากวัว จากกระดูกไก่นะคะ ซึ่งจากการที่มีคอลลาเจนจากแหล่งที่มาที่หลากหลายแบบนี้นะคะ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ชัดเจนค่ะว่าคอลลาเจนที่มาจากแหล่งไหนที่จะมีประโยชน์กับคนไข้ได้มากกว่ากันด้วยค่ะสำหรับตัวที่3นะคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุ้นหูกันเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือคอนดรอยตินค่ะ ซึ่งเท่าที่เห็นก็อาจจะมีผสมไปกับอาหารเสริมสูตรอื่นๆนะคะ ซึ่งคอนดรอยตินเนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบของกระดูกอ่อนผิวข้อค่ะทำให้กระดูกมีความแข็งแรงแล้วก็ทนต่อแรงกดได้มากขึ้น ถ้าในคนที่สูงอายุมากขึ้นนะคะ คอนดรอยตินนี้ก็จะลดลงทำให้ความแข็งแรงของกระดูกผิวข้อนั้นลดลงนั่นเองค่ะซึ่ง ในประเทศไทยนะคะก็มีการนำคอนดรอยตินเนี่ยเข้ามาเป็นยาค่ะใช้กินเสริมในคนไข้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะจากการศึกษานะคะก็พบว่าในคนที่กินคอนดรอยตินก็จะมีข้อเข่าแคบลงน้อยกว่าคนที่ไม่กินนะคะแล้วก็สามารถช่วยลดอาการปวดได้ด้วยค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแนะนำว่าให้แพทย์เป็นผู้สั่งใช้เช่นเดียวกันกับกลูโคซามีนก็จะดีกว่าค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอาหารเสริมในคนไข้โรคข้อเข่าเสื่อมค่ะจริงๆกลูโคซามีนซัลเฟตกับคอนดรอยตินจริงๆก็ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะเป็นยาขึ้นทะเบียนเป็นยาอันตรายเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ควรอยู่ภายใต้การสั่งใช้ของแพทย์นะคะกรณีที่รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันอยู่แล้วแนะนำว่าลองปรึกษาแพทย์ผู้รักษาดูนะคะหรือถ้าใครไม่มีโอกาสปรึกษาจริงๆถ้าอยากจะซื้อมาทานเสริมนะคะก็แนะนำว่าควรเป็นคนไข้ที่มีข้อเข่าเสื่อมในระยะแรกๆนะคะระยะ1ระยะ2ถึงจะใช้แล้วได้ประโยชน์จากกลูโคซามีนแล้วก็คอนดรอยตินค่ะในส่วนของคอลลาเจน type 2 นั้นอย่างที่บอกนะคะเนื่องจากว่ามีแหล่งที่มาที่หลากหลายดังนั้นในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนค่ะว่าคอลลาเจนนั้นมีผลต่อข้อเข่าเสื่อมได้มากน้อยเพียงใดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนไข้อยากจะซื้อมาทานเสริมอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาได้เลยค่ะหลักๆก็น่าจะมีผลกับทางจิตใจนะคะแล้วก็ถ้าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของกำลังทรัพย์แล้วอยากจะทานเสริมก็สามารถทานได้ถ้าไม่ได้มีข้อห้ามเหล่านี้นะคะในส่วนของกลูโคซามีนแล้วก็คอลลาเจนได้ทำคลิปที่อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วสามารถไปตามดูได้ค่ะและท่านใดที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะตอนนี้สามารถที่จะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยการกด Super Thanks ให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะและท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะและท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ